สวัสดีจ้ายายจอยสวีเดนจ้า ฤดูฝนเด้อจ้าช่วงนี้ฤดูฝนของสวีเดนจ้า มาชมฤดูฝน สิไปตลาดค่ะมื้อนี้สิไปตลาดไปจ่ายกับข้าว จ่ายกับข้าวไปตลาด ฝนตกเด้อจ้าเด้อสิไล่แหน่จักหน่อย ฝนตก โอ้ยลืมเอาลงจั่งซี้นะ เอากล้องลงจั่งซี้ก่อน ลืมกลับหน้ากล้อง ฝนตกฤดูฝน ฤดูฝนอยู่นี่ฝนสิตกจั่งซี้ล่ะจ้า อากาศครึ้มบ่มีแดดเลย ฝนตก สิไปกับพ่อใหญ่คือเก่านั่นล่ะจ้านี่พ่อใหญ่พาไปนี่ พ่อใหญ่พาไป พาไปซื้อกับข้าว ฝนตก บ่มีแดดจ้ามื้อนี้ ไม่มีแดดเลย เบิ่งท้องฟ้าฝนตก พายุก็สิเข้าเนาะเมืองไทยเราพายุเข้าน้ำก็ท่วม แต่อยู่นี่ก็ฝนตกหน้าฝนฝนเล็งคือกันอยู่นี่ก็ได้ หนาวข้างนอก สั่นงอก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  <laughs> เห็ดก็หนาวเด้จ้ะเข้าป่าก็บ่ได้หนาว อืม ขึ้นถนนใหญ่แล้วเด้อจ้ะเป็น เป็นใหญ่ก็สิขับรถเร็วแล้วบัดนี้ ถนนใหญ่แล้ว บ่มีแดดจ้ะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ของสวีเดนหน้าฝน ฝนก็ตกคือบ้านเราล่ะจ้า ถ่ายอยู่เทิงรถนี่ล่ะยายจอยก็ได้มันลงรถบ่ได้มันฝนตกเปียก หน้าเฮิดเพิ่นเอิ้นหน้าเฮิด ใบไม้ก็เริ่มเหลืองหมดเด้จ้ะเนี่ยเหลือง ใบไม้ก็ได้ เหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ เบิ่งด้านข้าง ใบไม้ก็เหลือง มันสิเปลี่ยนสีแล้วจักหน่อยก็ใบสิร่วงหมด ก็สิเข้าหน้าหนาว เข้าฤดูหิมะแล้วจ้ะ เบิ่งใบไม้ ใบไม้เปลี่ยนสีเห็นบ่จ้ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นบ่มันบ่เขียวแล้วมันก็สิออกสีเหลืองสีแดง ฝนตกไล่ได้จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อหน้าจอก็ลายน้ำฝน ไปไกลเติบอยู่จ้าเข้าไปพุ่นล่ะในเมือง ในเมืองลิกกะบีพุ่นล่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเด้อจ้าสิเข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเห็นบ่สี สีใบไม้ เปลี่ยนสีแล้ว พอใบไม้เปลี่ยนสีแล้วมันก็สิใบไม้มันก็สิร่วงลง ก็สิเหลือแต่กลางเด้อค่ะบาดนี้ สิเหลือแต่กลาง อืมสิเหลือแต่กิ่งมันคือต้นไม้ตายนี่ล่ะ แล้วมันก็สิเข้าหน้าหนาวเข้าหน้า winter หน้า winter นี่ก็ snö ลงแล้วค่ะ หนาวสุดๆแล้ว อุณหภูมิก็ลดลง บ่มีร้อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ห่อแต่เสื้อผ้า จักร้อนจักหนาวเด้จ้ะ เสื้อแขนยาวมีตลอดห่มตลอด คนเอเชียก็เย็นเนาะ อืม บ่คือคนสวีเดนคนสวีเดนเพิ่นบ่หนาวแต่คนเอเชียหนาว สิฮอดแล้วล่ะจ้า ใกล้ฮอดแล้ว อืมเห็นใบไม้บ่ค่ะใบไม้มันเปลี่ยนสี ใบไม้เปลี่ยนสีเห็นบ่ ใบไม้เปลี่ยนสีหมดแล้ว บางต้นก็ บ่ทันได้เปลี่ยนมันก็เริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะจ้ะ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ตุลานี่ก็เปลี่ยนสีเหลืองเออเหลืองหมดแล้วจ้าเห็นบ่ ต้นไม้ มันเปลี่ยนสีแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วต้นไม้ ใกล้สิฮอดแล้วค่ะ อืม ชมทางด่วนไปนำกันนี่ล่ะจ้ะ ฝนก็ตก ยายจอยก็ถ่ายข้างนอกก็บ่ได้ ตกแฮงแล้วค่ะ ทางนี้ ตกแฮงแล้ว ยายจอยก็บ่ได้เอาหมวกกันหนาวมา อัน อันนี้ร้าน ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะจ๊ะ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ตั้งอยู่ใต้โขดหินทาง เข้าในเมืองแล้วค่ะ เข้าในเมืองลิกกะบี นี่จ้ะ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่หลาจ้ะ เพิ่นสิขายอุปกรณ์ไฟฟ้าจ้ะ ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า นี่คือบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ แต่เขาก็แบ่งโซนแบ่งหยังคือกัน ยายจอยสิให้เบิ่งนั่น ขาย ร้านขายของ ทางนี้ก็แม่นนี่ หม้องนี้ก็ร้านคุบ ร้านคุบเปิดใหม่ค่ะ คุบใหม่อยู่หม้องนี้ เติมน้ำมันก็มี ปั๊มน้ำมันก็อยู่นำกัน โอเคเนาะค่ะ ฮอดลิกกะบีแล้วค่ะ นี่ลิกกะบีสกูร้านลิกกะบี รถจอดหลายๆเนี่ย สกูร้านลิก ลิกกะบีค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อ ยายจอยไปตลาด อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยด้วยจ้า อืม ยายจอยก็ได้ถ่ายให้ชมส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะ หวัดดีจ้า